จากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะที่มีข่าวเมาส์ค่ะว่าอดีตพระเอกตัวท็อปค่ะซึ่งเป็นสามีของนักร้องยุค เก้าสิบ ที่แต่งงานกันมา สิบ กว่าปี แต่ฝ่ายชายเนี่ยนอกใจแอบไปมีภรรยากิ๊กเด็กกิ๊กน้อยซึ่งฝ่ายหญิงก็รับรู้ค่ะและรู้มานาน สี่ห้า ปีแล้วแต่ก็ได้แต่อดทนกล้ำกลืนฝืนใจเพราะว่าไม่อยากเป็นข่าวซ้ำสองอีกและเรื่องราวนี้เองก็ต้องบอกว่าค่ะคำใบ้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆซึ่งหลายคนเนี่ยก็โยงไปที่คุณอั้ม อธิชาติและคุณนัท มีเรียที่ตรงกับคำใบ้ว่าอดีตพระเอกตัวท็อปและนักร้องยุค เก้าสิบ นั่นเองค่ะซึ่งเรื่องราวนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยหลังจากมีข่าวลือเพียงแค่วันสองวันเท่านั้นคนใกล้ชิดของคุณอั้ม อธิชาติค่ะรีบออกมาแก้ข่าวในทันทีด้วยการโพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะว่าพระเอกตัวพ่อนอกใจภรรยานักร้อง เก้าสิบ ข่าวมาทั้งวันในขณะที่บอสของเราซึ่งหมายถึงคุณอั้ม อธิชาติค่ะใจเย็นมากพี่มีเรียเองก็ยังงงๆใจเย็นกันมากค่ะแต่ผู้ช่วยหัวร้อนไปจนถึงตับแล้วโอ้ยเขายังรักกันดีค่ะพอก่อนนะคะคุณนักข่าวเอาอะไรมามั่นใจวงเล็บผู้ช่วยเป็นคนโพสต์เองค่ะทั้งนี้ค่ะในรายการตกมันบันเทิงค่ะที่มีคุณบุ๋มปนัดดาเป็นหนึ่งในพิธีกรค่ะได้มีการออกมาพูดหลังจากที่มีข่าวคำใบ้นี้ออกมาซึ่งคุณบุ๋มปนัดดาค่ะก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ใช่คู่ของคุณอั้มแล้วก็คุณนัทอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าล่าสุดค่ะยังเห็นหอบดอกไม้ให้กันในวันวาเลนไทน์อยู่เลยค่ะในขณะที่ทางด้านคุณบุ๋มปนัดดาค่ะนอกจากจะอ่านข่าวแล้วเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวค่ะรีบเข้ามาคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ของคุณอั้ม อธิชาติค่ะหลังออกมาโพสต์ชี้แจงค่ะโดยคุณบุ๋มเนี่ยบอกว่าขอฝากข้อความถึงน้องผู้หญิงที่อัดคลิปนะคะฝากกลับไปดูที่พี่พูดด้วยพี่พูดว่าพี่ยังเห็นเขามอบดอกไม้กันอยู่เลยเพราะพี่ไม่เชื่อว่าเป็นคู่นี้ฝากแก้ความเข้าใจผิดให้ทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะซึ่งทางด้านคุณอั้ม อธิชาติค่ะก็ได้เข้ามาตอบกับคุณบุ๋มปนัดดาด้วยค่ะว่าขอบคุณครับเอาเป็นว่าค่ะจะเป็นคู่ไหนอะไรยังไงนะคะหากมีความอัปเดตคืบหน้าค่ะทางเราจะรีบนำมาชี้แจงให้กับลูกเพจทุกคนทราบกันในทันทีค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์